ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีสู่ผู้สู่คนนะคะกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะเจ็ด
ั บ ครับผม
เจ็ดพฤษภานะคะเจ็ดพฤษภาสองห้าหกเจ็ด มื้ออื่นก็วันที่แปดมื้อฮื้อวันที่เก้าก็คือแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าวันที่เก้ามาหาแม่ครูบ่พ้อเด้อค่ะอยู่หอต้องไปหอปู่ตานะคะหอปู่ตาอยู่ วัดสาสนุบลวรารามนะคะไปแห่ต้นผ้าป่าอยู่พุ่นพร้อมกันพร้อมกับกลองยาว ถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากร่วมบุญมานะคะหลายผู้หลายคนพร้อมครับพวงมาลัย แล้วก็มีโรงทานพร้อมเด้อค่ะวันที่เก้าก็สิมี ไข่มีปลาทูติแม่มีไข่มีปลาทูมีไอติมมีน้ำปลาพร้อม
จ้ะ มีน้ำปลา ค่ะ
ค่ะผู้ใด
น้ำปลาของเอฟ
ผู้ใดไปก็สิได้ทุกคนนะคะเนาะของ
ซี ค่ะ เพิ่นให้เฮ็ด
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาผ่านมาทางช่องเขียดบักแอของแม่ปัดเดี๋ยวเพิ่นเป็นตัวแทนให้เนาะ
จ้ะ
ค่ะเทิงไข่สิเป็นไข่
ไข่อิหยังไข่ม่วนบ่
เอออันไข่บ่ม่วนก็มี
เขาเอิ้นอิหยังบุ
<laughs> ไข่ไปทอดก็มี ไข่ม่วนแม่เลาว่าสิเฮ็ดให้ได้พระสันบ่
อืม
ต้องมาแต่เช้าแม่เลาต้องมาแต่มื้ออื่นอันเลาว่า
อืม
เออต้องถามเพิ่นเบิ่งอันแม่หมวยน่ะ
โทรหาเราอยู่ โทรทักหาพ่ออีกเทื่อ
อืมเพิ่นว่าสิเฮ็ดไข่ม่วน ถวายพระว่าซั่นว่า ค่ะจั่งใดก็มาร่วมกันเนาะค่ะเนาะมื้อวันที่เก้าเนาะค่ะวันที่สิบสี่ก็จั่งว่ากันใหม่ให้มันแล้วงานวันที่เก้าซะก่อน <laughs> ค่ะงานใหญ่คือกันเนาะค่ะวางศิลาฤกษ์แล้วแล้วก็แม่นแห่กลองยาวมี มีกลองสดคือกลองยาวนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็รำถวายรำถวายแล้วก็หว่านโปรยทาน ถวายต้นผ้าป่าแล้วก็มี แจกน้ำปูน้ำปลานำเนาะค่ะจั่งมาจั่งมารวมนำกันค่ะเอาบัดนี้ก็ฟังเสียงปู่เนาะค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างติ
ค่ะแม่มัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห่วยแว่นได้สือคน นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพขาวปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้คือพระคือไหว้ทุกพระองค์ เมื่อนี่เป็นมือวัดสิงห์วันพระยาระยาเวนเรื่องเด้อ
ครับปู่
เออหูจักไหวก็คือบ่ผู้พัน
ไหว้อยู่ครับมื้อเช้าไหว้อยู่
อืม ไหวรู้บ่
ครับ
เออไหวขอพรคือศักดิ์สิทธิ์ เออปกติแม่ครู ก็ไม่ได้ขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าขึ้นว่าได้อีพอแขกมันเยอะอืมคนมาหลาย เออผู้ใดก็อยากมาฟังเสียงปู่ตาเนาะ อยากมาคารวะว่าฉันว่าอืมอามาก็ไม่เป็นไรเนาะเอาพ่อรับให้เรียบร้อย อ่าวันนี้ก็รับขันก่อนก็จะไปน้ำมาหลังเพราะว่ามันหลายผู้หลายคนยืม
ครับปู่
อืม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยืมผมเขียนได้คือจนแขนแขนร่าขาลอยบ่ยืม
ครับบ่เป็นหยังปู่ครับ
เหมือนเดิมเนาะยืมเนาะ
ครับ สวรรค์บารมีปู่
นี่ละมันดีแล้วล่ะยืมมือแนวเฮ็ดนั่นน่ะ
ครับ
แต่เขาไปขุด ให้ขุดตัวยากก็หนึ่ง
ครับปู่
ไปเผาทานขายกันยากก็หนึ่ง
ครับ
ไปเสียหญ้ามันหญ้าอ้อยกันยากก็หนึ่งตากแดดตากน้ำ อันนี้ถือว่า เรื่องคือปฏิรูป
ครับปู่
ภาษาเขียนตรงนั้นคือคือคือน่ะ
ครับ
เนาะ เออมันบ่ยากจากมือได้บุญพร้อมเริ่ม
ครับปู่
เออง่ายๆอืมเหมือนปอกกล้วยกล้วยเข้าปากนะบอกเสืออื่น เอออันนี้ลูกร้านรวมบุญมาผ่านมาทั้งดื่มแล้วลูกเด้อหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามเดี๋ยวพ่อจะพิจารณา ให้ลูกร้านได้ตามชวน ตามชวนที่ถวายนะเรื่อง
ครับปู่
อืมมันบุญคนมาบ่ทอกันเด้อ
ครับ
บุญทิ้งท่านบ่ทอกันขอให้ลูกให้ร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขาพระหึงๆแล้วก็รวยจะเดินจะเดินนะลูกนะอืม
สาธุ สาธุปู่
คือให้มันได้ทอกันมันบ่ได้เด้อเพราะว่าบุญทิ้งท่านมันก็แตกต่างอืมเพราะฉะนั้นลูกร้านก็อย่ากินหยังเครื่องใจ อย่าไปเครียดโค้งอมปาดว่ากูเป็นหยังคือบ่ได้ เขาได้กระดอกกูเป็นหยังกูคือบ่ได้กูคือเฮ็ดกระดอกบุญกูกระเฮ็ด นี่แหละบ่ต้องท่วงนะลูกเด้อบ่ต้องถาม ถึงเวลาเพิ่นจะให้เองอืมของมึงเข้าใจยัง
ครับปู่
อีหยังคืออวยหัวมาอืมโอ้ ของอีหยังแตงโมเนาะ เออผ่านมาสร้างของแตงโม เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามชื่อร่วมบุญมา เอออาพ่อจะพึ่งพิจารณาเบิ่งเด้อหลายคนมือนั่งชาวหวังบ่อืม แล้วนั่งประเชิดอืม คือร่วมบุญมาพร้อมกับ คุณทัชนันอืม อ้าวได้ผู้ได้คนดูดอกน้องยืมน้องว่าอ่านกับว่าเป็นหยังพอเบิ่งลุก
ครับปู่
ว่าจะเขียนคือขึ้นมา
ครับ
อ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยอืมอ้าวขายบุญเขาเอิ้นขายบุญ ร่วมบุญมากบุญมาอ่านมาถือข้างกับใจง่าย อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องแตงโมเอออันนี้กันนั่งช่องเชียงเนาะ นางอาภรณ์สิริอืมพร้อมครับอืมอ้าวหลายผู้หลายคนเหมือนเดิมอืมอ้าวเดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนางพัชยากับมือ เออร่วมกับมหาเกดีพร้อมกับ ธิดารัตน์จินดารัตน์อืมอ่ะให้มือโขกมืออยากมือโขกมือไม้ถึงถึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ นางบ้านหน้าบุญร่วมอืมแก่ฟ้าแก่บุญพ่วงมาได้สิบเก้าพ่วงนะมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ถึงถึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ พร้อมกับพ่วงมาหลอกมาได้ว่าคือเก่าเขาก็คือไปผู้รักว่างคือได้เลิกอืมการสร้างเนาะ
ครับปู่ ครับ
ผมขออย่างผมฝากขอขมาปู่ตาครับ ที่ผมเคยนึกไม่ดีกับปู่ นายพัชรชัย ต้นปัญญาหรือตันปัญญาบุญ ปัญญาตันบอกหรือยังไง
ลูกก็จำไม่ได้พูด
เออพ่อม มาได้เก่าพ่วงอ้าว เออขอขมาราโทษแล้วพอเออขอขมารากรรมเนาะนายพัชรชัยเคยคิดว่าดีเคยว่าให้อีพ่อไปทั่วที่ทั่วแดนว่าอีพ่อคิดดีกอกหลอกว่าอีพ่อเป็นผีหลอกเจ้าว่าอีพ่อคิดตัว เออว่าอีพ่อคือเด็กหน่อยว่าอีพ่ออ่างว่าตัวคือว่าอีพ่อผู้ให้คุณว่าไปเมื่อไรเรื่อง
ครับ
งั้นว่าคือเรื่องเนี่ยเมื่อจะเรียกว่า เออวันนี้ลูกสำนึกได้แล้วล่ะว่าช่าง เออวันนี้กะอืมเอาน้อมมกน้อมใจ เออขอขมาราโทษขอขมารากรรมปูตาอาพ่อก็อาโหสิกรรมให้นะลูกนะ บัดนี้ขอให้นายคนหนึ่งมือโขกมือรักมือโขกมือม้าเออคิดใหม่ทำใหม่ยังไม่ใช้เกินไปขั้นห้องหูจักว่าผิด เฮ้าหูจักแก้ตัว มันกับว่าใช้เกินไปได้เรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างอภัยให้ได้เพราะมันว่าพลิกคำขาดข้ามเรื่องข้ามอีกยังไม่รู้จักคำนึกน่ะอืมคนคนนั้นไม่สมควรให้อภัยเข้าใจยัง
ครับ
แต่เฮ้าหูจักว่าเฮ้าพลิก เฮ้าหูจักแก้ตัว หูจักขอขมาราโทษขอขมากรรมเออได้ร่วมร่ำกำกายความเบาบ่รับบ่ดีให้องค์ปู่เอออากะอาพอกะอโหสิกรรมให้คือว่าไม่ได้ โกรธแค้นลูกร้านเพียงแต่มันเป็นบาปกรรมที่ติดติดตัวแล้วก็ติดกรรมเรื่องเด้อเออเพราะว่าอย่าไปนั่งจองดอกเรื่อง
ครับ
เออเพราะว่าว่าอยากจองผู้ใดเนี่ยอืม
ครับปู่
เออนางบัวบานเทพรักษา เออเออคือจากจังหวัดนครพนมถวายปัจจุปัจจัยร่วมขางเด้อฝาก ฝากน้ำผู้ใดไว้เยื่มฝากไว้น้ำอือนั่ง
ฝากนำ
อีนั่นน่ะ
รัญญาครับ
อีนั่งรันดาอืมแต่พอถึงตีถึงมือพอได้โทรหายืม
ครับ ครับปู่
เออหาพอได้รับไปเด้อลูกเด้อ เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงๆแล้วก็รวยอืม เออฝากมาหอดเหมือนกันนะ
ครับปู่
นางพิกุลอืมเรนู นางพ่อยคงชัยจิจิราพรอืมพร้อมกับนางเป้อืมแสดงว่ามือถุงผ้าเลยอืม
ครับปู่
มือนางเป้นอขอสุภาขอแขกชมข้างบ่บ่บ้านนี้มือสองคนเนาะลูก
ครับ
ค่ะปู่
บ้านอย่างผู้มือสองคนคือ
จ้า
ที่เห็นผู้จ่า หามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานเด้อเป้เด้อ เป้เอ้ยเป้ ม่วนหนาเอากระเป๋ามาใช้เด้อไพ่เป้มาถือจะพ่อถือแกอืม พ่อถือหายเจ้าผู้ชัดท่านั่นละอืม เออผู้เขียวจะตัวเลขก็ได้จะตัวเลขแต่เงินบ่ได้อืมไปเรื่องการเรื่อง
ครับปู่
เราต้องน้อมจิตน้อมใจ เพียงแต่อยากได้แต่การกระทำบ่อยากขึ้นอืมเพียงแต่เบาการกระทำบ่เอาไหน นั่นแหละคนเขาต้องน้อมมกน้อมใจ เขาอดทนมาแค่ไหนลองผิดลองถูกทั้งถูกทั้งบ่ถูกแต่ว่า เพิ่นก็เกิดศรัทธาในใจมันบ่ลืม
ครับปู่
คนเฮาว่ามันว่าจะสิเอาเขาชาเพิ่นชาดีกูว่าโอ้ขี้เกียจไรเท่าเท่าเพิ่นว่านี่คนเฮา คือหลังอีนักเปิดเตรียมตัวเอาใช้ถุงไว้ชิบเก้านั่นเด้อ
ครับ
เป็นจังซั่น เรื่องถือหกดอก เป็นจังซั่นรัก อันนี้เอฟพีเออฝากมาทางช่องเขียนบอกเอ๊ะ ประพิมพ์ไพ แล้วก็เอียงอากงอาม่าอืมว่าฉันสมพานพิมพ์นกตาตา พร้อมกับปัทมาวาไรตี้พร้อมครอบครัว เอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกอวยพรวันเกิดนางธนาพรฟอยเออฤทธิ์ใต้ฤทธิ์ใต้อืม เออเกิดว่าชื่อชีเนาะอ้าวขออวยพรให้นางธนาพรมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงมือเงินไหลนองทองไหลมา เออคันอยากได้ทองเดี๋ยวนี้เขาลดราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าสิบไปเอานะลูกนะอืมพุทธขันวันเกิดอืม มือแค่นี้แหละบ่มือไหน อันนี้ นางโถมทองคุณน่ะโถมหอทองจะไปโถมมันเท่าหยังหรอกอืม นางโถมทองเฉียนจันทร์ ทิไทยอืมแล้วก็นางโสภี ดวงพรนางสาววรรณภา เออหางหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ไม่เอ่ยนามก็มือหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
อืม
อันนี้นางน้อยขอกราบคารวะขอขาคุ้มข้างบุญกับคุณพ่อไปเรื่อยๆเอาดูดีไว้แห้งว่าเป็นหยังดอกไอก็คือว่าตายหรอกมันใจหัวใจลูก
การยาวค่ะ
เออการย่ามันยังว่าตายเลยเนาะการย่าเนาะ การยาวขนาดไม่ได้วิ่งอะไรก็ช่างคุณ บอกจะว่าพอจะว่าจะว่าอายคน การยาวขอกราบคารวะ เฮ้ยว่าใครบอกก็คือบอกมังงมึงอยากจักไม่ ว่าไปมันก็ป่วยอยู่เนาะ บ่คือมึงดอกว่าข้างหาเรื่องจะไม่ว่าข้าง ไม่หยังเรื่อง
ยิ้มโอ้โหเดี๋ยวค่ะปู
ยืมเนี่ยบ่เขามันบ่เข้าสมัยคือ เออบ่รู้ดอกเนาะ ไอ้คือนางก้านยามือโชคมือแรกมือโชคมือมันถึงถึงแล้วก็รวยๆนะลูกจะเลยจะเลย ไม่นะเขาเอิ่นว่าหนึ่งถูกค่ะบอก
ครับปู
ยิ้มค่ะปู
เขาก็เอิ่นว่าดอกไม้เนาะ
คารวะปูครับ
อันนี้ยืมขอกราบคารวะขอสะสมข้างบุญเด้อพอเด้อถึงเมื่อได้หน้าที่ลูกสิเฮ็ดต้นบักขามมาให้คือพอบอก
ครับ
มือเรื่องเอาถวายผู้ใดพ่อจังคือให้ แล้วยังไม่แค่บอกเลย
ครับปู
มันผิดกฎหมายพ่อบ่บอก
ครับ
บ่ให้ลูกหลานเล่นการพนัน
ครับปู
เสี่ยงฟ้องลูกหลานบ่ดื้อเขาว่า
ครับ
เป็นผู้รักผู้ใหญ่จังไหนมาบ่ดื้อ
ครับ
ถ้าคือดื้อ ยังไม่ปล่อย
ครับสาธุสาธุปู
คุณนะรอให้มันได้ครบคุณนะ
แตงโม
ครับ
แตงโมขอกราบคารวะขอสะสมข้างบุญแตงโมกับบ่ท่านบอกเขาว่า พวกไม้นำด้วยเนาะ มาช่างงือไป อันนี้เอฟซีทั้งหลาย นางสาวสะอื้นมาช่วยเพิ่งให้ถวายต้น โอ้ร่วมถวายสะอื้นไว้ข้าง โอ้สะสมข้างบุญหลายทุกคนคือบุญคือหลายของงวดคือมา โนโสชนิตา หรือนางตุ๊กตาโอ้อันนี้คือร้ายเกือบคือได้ร้ายเกือบลืม
ครับปู
เออนอสอพรนิพา เออสะสมสร้างบุญให้ตื้อให้ตับน้ำหมาผู้ละร้อยไปค่าไข่ต้มขนมเนาะ อามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยพอเพราะฉันได้รู้สึกชื่อหลายๆช่างไป เอาพ่อพ่อได้บอกไปสร้างนี่แหละคือ
เนี่ยครับปู
พ่อบอกคือคือลูกร้านไปคือไปอื่นเนาะ เงินมาเงิน
ครับ
แต่มันเต็มมันบ่เต็มไปใช้เด้อบ่มันหนักเนาะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเสียยืมโอ้บังบักเสียเอก
เสียอีกครับปู
บักเสียเอกบังบังบักเสียยืมเพิ่น
เสียอีกกล้องไงปู
เออนั่งแล้ว โขมันก็คือข้อขา นี่แหละถ้าข้อให้ไปมันก็ยากลำบากข้อมัน
พ่อไก่เดี๋ยวปูก็ไปตูม
ข้อละมันก็ยังมันกับกูไป มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเด้อลูกหลานเด้อคือรวมบุญมาก เออเสียข้าด้วยนะมันด้วยรู้แต่ว่ากูทุกข์ มันข้อมันจะใช้ข้อกูจะปาดข้อมันเสียแล้วบอกว่ากัน
เอออันนี้น่าเอกใช่พ่วงหูย่างพร้อมกับอึ้งนางมือในวันกอกก่อยขอขายคุ้มข้างบุญอามือโคกมือรามือโคกมือมันมือหึงแล้วก็รวยโอ้โหข้อไม่ถึงไงจะบอกคือ มาเร็วใครจะข้อโป่งเนาะ ข้อนี่ปูตี ว่ามันคือเรื่อง